สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทยลีก และฟุตบอลเจลีก ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาและเรื่องราวต่อไป จับตาจู๊ดซึมซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษบนเวทีระดับโลก จู๊ดซึมซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ เตรียมรับใช้ทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก จู๊ด เบล กองหน้าวัย สิบเก้า ปีย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมสเปอร์ และเป็นแกนหลักของทีมสเปอร์ในรุ่น ยู ยี่สิบสาม และเจ้าตัวถูกส่งลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงให้กับสเปอร์เสมอในตำแหน่งหน้าเป้า จู๊ด เบล เจ้าตัวเตรียมรับใช้ทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลเยาวชน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกที่ประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมถึง สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งทีมชาติอังกฤษถือว่าจับสลากอยู่สายไม่แข็งนัก ซึ่งทีมชาติอังกฤษจับสลากอยู่กลุ่ม อี ร่วมกับอุรุกวัย อิรัก และตูนิเซีย ส่วนตัวแทนจากเอเชียอย่างญี่ปุ่นถือว่าจับสลากอยู่สายหินพอสมควร โดยจับสลากอยู่กลุ่ม อี ร่วมกับเซเนกัล อิสราเอล และโคลัมเบีย สำหรับจู๊ดซึมซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษในรุ่น ยู ยี่สิบ ปี สำหรับจู๊ดเบลหากเจ้าตัวไม่สามารถขึ้นไปเล่นกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ได้ ไม่แน่เจ้าตัวก็มีโอกาสที่จะหันมารับใช้ทีมชาติไทยได้เหมือนกัน ลูเคียน อาเมดากองหน้าทีมอาวิสปาฟุกุโอกะ ทีมในเจลีกหนึ่งญี่ปุ่นเตรียมกลับมาเล่นให้กับทีมในไทยลีกอีกครั้ง สายข่าววงในเปิดเผยว่าลูเคียน อาเมดาจะมาเล่นให้กับทีมดีกรีแชมป์ไทยลีก โดยก่อนหน้านี้กองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีเจ้าตัวเคยค้าแข่งให้กับทีมชลบุรี เอฟซี ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปเล่นให้กับทีมจูบิโลอิวาตะในเจลีกญี่ปุ่น ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปเล่นให้กับทีมอาวิสปาฟุกุโอกะ โดยปัจจุบันเจ้าตัวเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมอาวิสปา โดยแหล่งข่าวระบุว่าเขาจะกลับมาเล่นให้กับทีมในไทยลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยเขาจะกลับมาร่วมทีมกับทีมที่เคยได้แชมป์ไทยลีก ส่วนตัวแล้วคาดว่าน่าจะเป็นชลบุรี เอฟซี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมา เนส ไมเมดเนส หรือนาธาน วิลลิง ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีคนติดตามหลายสิบล้านคน เป็นตัวแทนประเทศไทยไปชกมวยที่ประเทศอังกฤษ เป็นรายการมวยที่เอายูทูบเบอร์ชื่อดังทั่วโลกมาชกกัน ผลปรากฏว่าเมื่อคืนเนส ไมเมดเนส ตัวแทนประเทศไทยแพ้กับคิงเคนดี้ หรือเคนดี้ เอนดูเอนเจลี่ นักชกยูทูบเบอร์จากอังกฤษ โดยไมเมดเนสแพ้น็อกให้กับนักชกยูทูบเบอร์จากอังกฤษไปในยกที่สอง สำหรับเนส ไมเมดเนส ตัวแทนนักชกจากประเทศไทยซึ่งยังแข่งขันกันไม่จบ ซึ่งจะแข่งขันกันอีกในรอบที่สอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ